5:30แล้วค่ะ ก็ยังร้อนอยู่ มารดน้ำผักเหงื่อไหลโซะโซะ ร้อนแท้ร้อนว่า เสียงอึ่ง อุ้ย เสียงอึ่ง โทรศัพท์ร้อน โทรศัพท์ก็รวน โทรศัพท์ร้อนมากรวนค่ะ วันนี้นั่งไลฟ์สดอยู่ตรงนี้ ดับไป 3 ครั้ง มีน้องม่อนเข้ามาค่ะ น้องม่อนเข้ามาอยู่เป็นเพื่อน ขอบคุณมากๆนะคะ น้องม่อน น้องม่อนเข้ามาอยู่เป็นเพื่อน เดี๋ยวรดน้ำผักแล้วก็ทำคลิปสักนิดหนึ่ง แล้วก็จะเข้าไปอาบน้ำให้หลาน หลานน้อย เล่นดินกันมอมไปหมดค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ เนี่ยค่ะ ชมผักยามเย็นเนาะ นะคะ สวนครัว พืชผักสวนครัว ปลูกไว้ค่ะ ไว้กินไว้ชื่นชม มีพื้นที่เนาะเล็กๆน้อยๆ หลังบ้าน ป้าบัวก็ทำให้มันครบวงจรค่ะ น้ำจุลินทรีย์ แล้วก็ปุ๋ยหมัก <laughs> ปุ๋ยหมักค่ะ จากเศษอาหาร จากหญ้า จากฟาง ขี้วัว ขี้เป็ด ขี้ไก่ค่ะ ดูหญ้า ดูหญ้า อันนี้หญ้าผักควายค่ะ นี่หญ้าผักควาย ต้องมาถอนตอนต้นเล็กๆนี่ค่ะ ไม่งั้นต้นโตกว่านี้เหนียว นี่ไง นี่ไง ถอน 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 นี่ ถอน ถอน ใส่ตะกร้าหรือใส่อะไรแล้วก็ไปเทใส่ปุ๋ยหมักของเรา นี่ไง สมัยก่อนนี่บ้านไหนมีผู้สูงอายุนี่ หน้าบ้านนี่เตียนโล่งเลยแหละ คนแก่เขานั่งถอน นั่งถอนใส่เข่งใส่ตะกร้าแล้วก็ไปทิ้ง เดี๋ยวนี้สมัยนี้ไม่ทันแก่ค่ะ 30-40 ก็พากันตายหมด โรคมะเร็ง โรคมะเร็ง สมัยก่อนนี่ 70-80 ก็ดายหญ้าถอนหญ้าหน้าบ้านหลังบ้านเคี้ยวหมากซะ เป็นธรรม บรรยากาศดีดี บ้านไหนมีคนเฒ่าคนแก่นี่อบอุ่นค่ะ อบอุ่น สมัยก่อนนี่มีย่า คุณย่าแม่ของพ่อค่ะ ดายหญ้า ได้เสียมอันนึงกับตะกร้าอันนึงค่ะ ดายแกก็นั่งยองๆ เอาตั่งน้อยใส่ก้นแกก็ดายไปแล้วก็เขย่านะ เขย่ารากหญ้านะ เขย่าแล้วก็ใส่ตะกร้าไปเทกอง โอ้ย หน้าบ้านหลังบ้านนี่เตียน เตียนน้อง ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าแต่ก่อน เดี๋ยวนี้ไม่ทันเฒ่าค่ะ ตายก่อน มะเร็ง มะเร็งฆ่าชีวิตค่ะ โรคภัยไข้เจ็บค่ะ วันนี้ก็มาเนี่ยค่ะ มาเล็กๆ น้อยๆ ยามเย็นค่ะ แล้วก็จะเข้าบ้านไป อันนี้อาบน้ำให้หลาน ร้องกันกิ๊กกิ๊กกิ๊กอยู่นั่น กำลังซน กำลังซุกซน นี่สะระแหน่ สะระแหน่ก็คอยดูนะคะ ดูหนอน เนี่ยค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามค่ะ คลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ